สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาร คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ โรงเรียนศศิการน้ำสมค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูให้เด็กทำเป็นการบ้าน2หน้านะคะ ก็คือหน้าที่ 5 กับหน้าที่ 6 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูจะให้เด็กไปร้องเล่นเต้นตามเพลงกันค่ะ ในเพลง Baby Shark ไปร้องเล่นเต้นตามเพลงกันเลยค่ะ
Pinkfong. Pinkfong.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt.
Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last.
It's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end do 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 do. It's the end. Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ รู้สึกสนุกสนานบ้างหรือเปล่าคะ ให้เด็กๆเปิดดูคลิปให้เด็กๆร้องเล่นเต้นตามเพลงไปเลยนะคะ เด็กๆจะได้มีความสุขค่ะ แล้วก็จะได้ออกกำลังกายในตัวด้วยนะคะ ร้องตามกันด้วยนะคะ เราผ่อนคลายอารมณ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเข้าสู่บทเรียนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะเข้าสู่บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์มีอะไรบ้างนะ ให้เด็กเปิดหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ชี้นำเด็กๆด้วยนะคะ เปิดเลยค่ะ คลิปที่แล้วค่ะ คุณครูให้การบ้านไปหน้าที่เท่าไหร่บ้างคะ ให้การบ้านไปนะคะ หน้าที่ 5 แล้วก็หน้าที่ 6 ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะให้การบ้านหน้าที่ 7 ค่ะ เด็กๆเปิดค่ะ เปิดหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน้า 7 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าให้ทำอะไรนะคะ หนังสือคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 7 นะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนนะคะ แล้วก็วงกลมล้อมรอบตามจำนวนให้ถูกต้องค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า รูปแรกเขาคือรูปอะไรนะคะ รูปแรกคือรูปอะไรคะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปอะไรนะ ขนมนี่เขาเรียกว่าขนมอะไรคะ เป็นรูปขนมถ้วยฟูค่ะ ขนมถ้วยฟู ที่มีลักษณะเหมือนกันอย่างนี้มีทั้งหมดกี่รูปคะ เราจะมานับพร้อมๆกันเลยนับ 1 2 3 4 มีเท่าไหร่คะ ขนมถ้วยฟูมีทั้งหมดกี่ถ้วยคะ 4 ถ้วยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ขนมถ้วยฟูมีทั้งหมด 4 ถ้วยค่ะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าตัวเลขไทยตัวไหนจะเป็นตัวเลข 4 ไทยค่ะ ตัวแรกค่ะ ตัวแรกค่ะ ตัวแรกใช่เลข4ไหมคะ ใช่เลข4ไทยไหม ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นเลข3ไทยค่ะ ไม่ใช่เลข4นะคะ ไม่ได้วงกลมนะคะ ต่อไปเลขตัวที่2ค่ะ เลขตัวที่2ใช่ไหมคะ ใช่เลข4ไทยไหม ใช่ไหมคะ ปิ้ง ถูกต้องค่ะ ตัวเลขตัวที่2ก็คือเลข4ไทยค่ะ ให้เด็กๆเอาดินสอนะคะ วงกลมค่ะ เลข4ไทยลงไปนะคะ ไม่ให้วงกลมตัวอื่นนะคะ ให้วงกลมแค่เลข4ไทยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ใช่เลข4ไทยไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เลข4ไทยนะคะ ก็เป็นตัวที่2วงกลมแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ รูปต่อไปนะคะ รูปต่อไปเป็นรูปขนมอะไรคะ รูปต่อไปเป็นรูปขนมวุ้นนะคะ ขนมวุ้นรูปดาว มีทั้งหมดกี่ถ้วยนะ มานับพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 ขนมวุ้นรูปดาวนะคะ มีทั้งหมด6ถ้วยค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าตัวเลขไหนจะเป็นตัวเลข6ไทยนะคะ ตัวแรกค่ะ ตัวแรกใช่เลข6ไทยไหมคะ ใช่ไหมคะ ตัวแรก ตัวแรกก็คือเลข6ไทยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เอาดินสอนะคะ วงกลมลงไปนะคะ ตรงเลข6ไทยค่ะ ส่วนตัวที่2นะคะ ก็จะเป็นเลข7ไทยนะคะ ไม่ต้องวงกลมค่ะ แล้วก็ตัวที่3นะคะ ตัวที่3ก็เป็นเลข9ไทยก็ไม่ต้องวงนะคะ ให้วงกลมตัวแรกก็คือเลข6ไทยเท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูขนมต่อไปค่ะ ขนมกลมๆนี้เขาเรียกขนมอะไรคะ เป็นขนมโดนัทค่ะ เป็นขนมโดนัทค่ะ เราจะมานับพร้อมๆกันนะคะว่าขนมโดนัทมีทั้งหมดกี่ก้อนนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ ขนมโดนัทมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ มีทั้งหมด 8 ก้อนค่ะ เก่งจังเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูนะคะว่าเลข8ไทยอยู่ตรงไหนค่ะ ตัวแรกค่ะ ตัวแรกใช่เลข8ไหมคะ ใช่เลข8ไทยไหมคะ ใช่ไหมคะเด็กๆ ติ๊งตองติ๊งตอง ไม่ใช่ค่ะ ตัวเลขแรกก็คือ เลข 6 ไทยนะคะ ไม่ต้องวงนะคะ ต่อไปตัวที่2ค่ะ ตัวที่2ใช่เลข8ไทยไหม ใช่ไหมคะ ใช่เลข8ไทยไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ตัวที่2ก็คือเลข7ไทยค่ะ ไม่ต้องวงกลมนะคะ ต่อไปตัวที่3ค่ะ ตัวที่3ใช่เลข8ไทยไหมคะ ใช่เลข8ไทยไหมคะ ใช่ค่ะ ตัวที่3ก็คือเลข8ไทยนะคะ ให้เด็กๆเอาดินสอค่อยๆวงกลมลงไปเลยนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ชี้แนะเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปรูปที่3ค่ะ รูปที่3เป็นขนมเค้กสามเหลี่ยมค่ะ ขนมเค้กสามเหลี่ยมมีทั้งหมดกี่ถ้วยนะ นับค่ะ มีไหม มีไหม มีขนมสามเหลี่ยมสักถ้วยไหมคะในรูป ไม่มีค่ะ ไม่มีขนมสามเหลี่ยมในรูปเลย ฉะนั้น ต้องเป็นอะไรคะ เป็นเลข0ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเลข0อยู่ตรงไหนค่ะ ตัวเลขค่ะ ตัวแรกใช่ไหมคะ ใช่เลข0ไหม ใช่เลข0ไทยไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นเลข2ไทยค่ะ ต่อไปตัวที่2ค่ะ ตัวที่2ใช่เลข0ไหม ใช่เลข0ไทยไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ตัวที่2เป็นเลข1ไทยค่ะ ทีนี้มาดูตัวที่3ค่ะ ตัวที่3ใช่ไหมคะ ใช่เลข0ไหมคะ กลมๆ เลข0กลมๆใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ ตัวที่3ก็คือเลข0ไทยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เอาดินสอนะคะ วงกลมรอบๆเลย โอ้ เก่งจังเลยค่ะ อันนี้ก็คือการบ้านหน้าที่7นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปหน้าที่8ค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ เปิดหนังสือให้เด็กไปหน้าที่8ด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำเด็กๆด้วยนะคะ หน้าที่8ให้ทำอะไรนะ เราไปดูกันเลยค่ะ ในหน้าที่8นะคะ ให้กากบาททับนะคะ ภาพที่มีจำนวนนะคะ เท่ากับค่าของตัวเลขนะคะ ข้อที่1คือเลขอะไรคะ ข้อ1คือเลขอะไรคะ เลข0ค่ะ เลข0เลข0นะคะ ให้กากบาททับตรงไหน ต้องกากบาททับ ตรงที่เป็นรูปว่างที่ไม่มีจำนวนนะคะ เพราะว่า0ไม่มีค่านะคะ ต้องกากบาททับรูปที่ไม่มีนะคะ ที่ไม่มีจำนวนค่ะ ต่อไป ข้อที่2ค่ะ ข้อที่2คือเลขอะไรคะ ข้อที่2ก็คือเลข7เส้นเอียงค่ะ ข้อที่2คือเลข7เส้นเอียงนะคะ เราจะมานับกันนะคะว่ารูปต่อไปนะคะ เป็นรูปของยาสีฟัน ยาสีฟันมีทั้งหมดกี่หลอดมานับพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7ยาสีฟันมีทั้งหมด7หลอดค่ะ ตรงกันไหมคะ ตรงกันกับเลข7เส้นเอียงไหมคะ ตรงค่ะ ให้เด็กกากบาททับ รูปเลยนะคะ รูปที่เป็นยาสีฟันค่ะ ส่วน รูปที่2แปรงสีฟัน แปรงสีฟันมีจำนวน7อันไหม นับดูสิคะ 1 2 3 4 5 ค่ะ แปรงสีฟันมีแค่5อันค่ะ ฉะนั้นไม่ใช่7นะคะ ไม่ต้องกากบาทค่ะ ต่อไปรูปแก้วน้ำ แก้วน้ำมีทั้งหมดกี่ใบคะ นับ 1 2 3 4 5 6แก้วน้ำมีทั้งหมด6ใบค่ะ แล้วค่ะ ก็ไม่ใช่ค่าก็ไม่ใช่เท่ากับ7นะคะ ก็ไม่กาค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ ให้กากบาททับรูป ยาสีฟันเท่านั้นมีค่าเท่ากับเลข7เส้นเอียงนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ เลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เลข4ค่ะ เลข4ค่ะ เลข4เรือใบ เราจะมาดูนะคะว่ามีจำนวนรูปภาพไหนที่เท่ากับ4เรือใบบ้างนะคะ รูปที่1หนังสือเรียนค่ะ หนังสือเรียนมีทั้งหมดกี่เล่มคะ นับพร้อมๆกันเลย 1 2 3 4 5 หนังสือมี5เล่มค่ะ เท่ากับเลข4เรือใบไหม ไม่เท่านะคะ ก็ไม่กาค่ะ ต่อไปรูปดินสอ ดินสอมีกี่แท่งคะนับ 1 2 3 4 ดินสอมีทั้งหมด4แท่งค่ะ เหมือนกันไหมคะ เท่ากันกับจำนวนเลข4เรือใบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องแล้วมีจำนวนเท่ากันนะคะ ให้เด็กเอาดินสอกากบาทนะคะ ทับรูปดินสอลงไปเลย เพราะว่ามีจำนวน4เท่ากันกับเลข4เรือใบนะคะ ส่วนรูปที่3ก็คือกระเป๋า กระเป๋ามีกี่ใบคะ นับ 1 2 3 กระเป๋ามีแค่3ใบเท่านั้นค่ะ ฉะนั้นไม่กานะคะ กากบาททับแค่รูปดินสอที่มี4แท่งเท่านั้น ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 เลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เลข 1 ค่ะ เลข 1 เสาธงค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่า จำนวนรูปภาพไหนที่ตรงกับเลข 1 เสาธงบ้างค่ะ รูปแรกค่ะ คือรูปอะไรคะ รูปแอปเปิลค่ะ รูปแอปเปิล แอปเปิลมีจำนวนเท่าไหร่นับพร้อมกันค่ะ 1 2 ค่ะ แอปเปิลมี 2 ลูกค่ะ เท่ากับเลข 1 เสาธงไหม ไม่เท่าเราก็ไม่กานะคะ ต่อไปรูปที่ 2 ค่ะ รูปที่ 2 เป็นมังคุด มังคุดมีกี่ลูกนะ นับพร้อมกันเลย 1 2 3 มังคุดมีทั้งหมด 3 ลูกค่ะ เท่ากับเลข 1 เสาธงไหม ไม่เท่าค่ะ ก็ไม่กานะคะ ต่อไปรูปที่ 3 ทุเรียนค่ะ ทุเรียนลูกโตๆมีทั้งหมด 1 ลูกค่ะ เท่ากับเลข 1 เสาธงไหมคะ เท่ากันเลย ให้เด็กกากบาททับรูปทุเรียนลงไป เก่งมากเลย ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เลข 6 ค่ะ เลข 6 วงกลมข้างล่างค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีรูปภาพใดที่มีจำนวนเท่ากับเลข 6 วงกลมข้างล่างบ้างนะคะ รูปแรกค่ะ เค้กค่ะ เค้กสามเหลี่ยมมีทั้งหมดกี่ก้อนนะ นับค่ะ 1 2 3 4 มี 4 ก้อน แสดงว่าไม่เท่ากับเลข 6 วงกลมข้างล่างค่ะ ก็ไม่กานะคะ ต่อไปขนมถ้วยฟูค่ะ ขนมถ้วยฟู เราจะมานับพร้อมกันว่ามีทั้งหมดกี่ถ้วยนะคะ 1 2 3 4 5 ค่ะ ขนมถ้วยฟูมีทั้งหมด 5 ถ้วยค่ะ ตรงกับเลข 6 วงกลมข้างล่างไหม ไม่ตรงค่ะ แล้วก็ไม่กานะคะ ต่อไปรูปที่ 3 เป็นรูปขนม เป็นรูปขนมอะไรนะ เป็นรูปขนม เป็นรูปขนมสอดไส้ค่ะ เป็นรูปขนมสอดไส้ มีทั้งหมดเท่าไหร่ เรามานับพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ ขนมสอดไส้มีทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ เท่ากับเลข 6 วงกลมข้างล่างไหมคะ เท่าไหมคะ เท่าค่ะ ใช่เลย ให้เด็กเอาดินสอนะคะ ขีดทับเลย ขีดทับรูปขนมสอดไส้ลงไป นี่ การบ้านของวิชา คณิตศาสตร์ก็มีอยู่ 2 หน้าค่ะ ก็จะมีหน้าที่ 7 แล้วก็หน้าที่ 8 นะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งใส่ในไลน์กลุ่มของห้องอนุบาล1มาอวดเพื่อนๆด้วยนะคะ ตั้งใจทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิป วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ